สวัสดีครับทุกคนจานเดียวจานเด็ดกับหมีซีดวันนี้นำเสนอเมนูอกไก่ผัดกะเพรานะครับ สูตรนี้อร่อยแซ่บนัวรวดเร็วทันใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใช้อะไรบ้างนะ เราจะผสมซอสผัดกะเพราก่อนก็จะมีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับซีอิ๊วดำสูตรหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าสองช้อนชาที่เห็นในคลิปนะครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาตามด้วยพริกไทยเนี่ยตบๆลงไปนะครับ พริกไทยจะช่วยทำให้มีความเผ็ดร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ และคนส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากัน การทำน้ำซอสไว้ก่อนนะครับ ก็จะง่ายต่อการผัดนะครับ เวลาปรุงนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ซอสผัดกะเพราแล้ว ต่อไปจะเป็นพริกกระเทียมโขลกนะครับ ผมใช้พริกแดงเยอะหน่อย พริกเขียวนิดนึง แล้วก็กระเทียมไทยนะครับ โขลกให้เป็นลักษณะหยาบๆ อันนี้ใบกระเพรานะครับ และเนื้ออกไก่สองร้อยกรัม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการทำกันแล้ว ตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันในกระทะนะครับ นิดหน่อยนะครับ จากนั้นรอให้น้ำมันร้อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนำพริกกระเทียมเนี่ยลงไปทำการผัดเข้ากับน้ำมันนะครับ ผัดไปสักประมาณ สามสิบ วินาทีได้นะครับเพื่อนๆ เพื่อให้พริกกระเทียมเนี่ยหอมนะครับ จากนั้นก็ใส่เนื้ออกไก่ลงไปนะครับ เนื้ออกไก่นี้ผมล้างทำความสะอาดแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ให้แห้งนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเอามาผัดนะครับ นี่เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้เนื้ออกไก่เนี่ยสุกนะครับ เราจะผัดไปจนกว่าเนื้ออกไก่จะสุกนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเนื้ออกไก่สุกแล้วเนี่ย เราจะมาทำการปรุงรสด้วยน้ำซอสที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จะเห็นว่าน้ำจากอกไก่มันจะออกมานิดนึงนะ ก็จะเป็นประมาณอารมณ์น้ำขลุกขลิกนะครับ กินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำซอสลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดตลบไปตลบมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับใส่ใบกระเพราลงไปครับ เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะ จะบอกว่าวิธีการผสมน้ำซอสไว้เนี่ยง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยกะเพราอกไก่จานนี้นะครับ ถ้านำไปเสิร์ฟราดข้าวเนี่ยได้ สองถึงสาม จานเลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูกะเพราอกไก่สูตรใส่น้ำปลาหอมๆ อร่อยนัวๆ อร่อยแซ่บจานนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่เคยทำกะเพราไก่สูตรนี้แล้วนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเป็นยังไงที่ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้ด้วยแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ